ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zoom Sims Channel นะคะสำหรับวันนี้เราก็มาพบกับเกม The Sims 4 อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็น EP แรกในการเริ่มซีรีส์ใหม่ของเรานะคะ ที่หลายคนรอคอยเลย และวันนี้นะคะก็จะเริ่มด้วยน้องคาราเมลไซรัปของเรานะคะ ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการเริ่มซีรีส์ของเราในวันนี้นะคะ และก่อนอื่นนะคะจะขอแนะนำนิดนึงว่านางก็จะเป็นคนที่มีนิสัยรักสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นทาสแมวด้วย แล้วก็เป็นคนที่รักในเสียงดนตรีด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะขอไปหาที่ดินแล้วก็บ้านเพื่อที่จะไปตั้งรกรากให้นางก่อน หลังจากที่เราสร้างซิมตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็คือน้องคาราเมลไซรัปเนี่ยนะคะ ก็ทางเกมเขาก็ได้มีการสมทบทุนเงินมาให้ 20,000 บาท ในการเริ่มซิมตัวใหม่ทุกตัวที่เราสร้างนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะบอกว่าจริงๆเราก็อยากจะเล่นเป็นแนว Rags to Riches นะคะ ที่จะลบเงินเหลือ0 บาท แต่ว่าทีนี้ก็คือเราก็อยากจะเล่นไปตามธรรมชาติของเกมแล้วกันก็ให้มา 20,000 ก็เล่น 20,000 เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็จะไม่ได้มีการปั๊มเงินเพิ่มหลังจากนี้นะคะ และเงิน 20,000 ที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะมาหาที่ดินหรือว่าบ้านอะไรแบบนี้ แต่ว่าดูรู้สึกว่าอันนี้จะถูกสุดหรืออันนี้จะเพิ่มเข้ามาเอาเป็นอันนี้ละกันนะคะ ดูท่าทางมันจะอยู่ใกล้ๆลำธารตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ดูเหมือนจะน่าอยู่เหมือนกันเนาะดังนั้นก็เลือกเป็นที่ดินตรงนี้เลยละกันนะคะ 1,500 ถูกด้วยแหละตอนนี้เราก็มาถึงที่ดินที่เราเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ในราคา 1,500 และตอนนี้มันก็เป็นเวลาตี 3คือมันก็ต้องมืดอยู่แล้วล่ะใช่ไหมทุกคน และตอนนี้นะคะนี่คือพื้นที่ของเราเนาะเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านให้กับนางกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ เราจะมาขอพูดถึงจุดประสงค์แล้วก็เรื่องราวซีรีส์ใหม่ของคาราเมลไซรัปด้วยนะคะว่าคืออะไร คือนางก็ยังเป็นวัย teen อยู่นะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้นางก็ต้องเรียนอยู่แหละใช่ไหมดังนั้นนะคะในการเรียนของนางเนี่ยนางก็จะต้องหาเงินเพื่อที่จะมาซื้อของตกแต่งบ้านสร้างบ้านด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป้าหมายในอนาคตก็คืออยากได้สัตว์เลี้ยงคือนางเป็นทาสแมวไงก็เลยอยากจะได้สัตว์เลี้ยงมาสักตัวหนึ่งโดยเฉพาะแมวก็ได้หมาก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อยากจะหาคู่ใจสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านคนเดียวเหงาๆก็เหงาเกินไปปะแล้วพอเราเรียนจบในวัย teen เนี่ยนะคะเราก็ต้องทำงานใช่ไหมแต่ว่างานที่ทำเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันใน EP ถัดไปนะคะว่านางจะได้ทำงานอะไรนะคะ และใน ภาคเสริมที่เราจะเล่นหลักๆเนี่ยนะคะก็คือภาคเสริม Cats and Dogs แต่ก็จะมีการผสมผสานภาคเสริมอื่นด้วยอย่างเช่นภาคเสริม Get to Work ที่เราสามารถตามซิมไปทำงานได้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคาราเมลไซรัปเขาอยากจะทำงานอะไร แล้วก็งานเสริมของเขาจะเป็นงานอะไรด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็จะเริ่มมาสร้างบ้านให้กับนางและซึ่งเงินที่มีอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น 18,500 หักจากค่าซื้อที่ดินประมาณ 1,500 ออกไปก็จะเหลือประมาณเท่านี้ในการสร้างบ้านเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้วก็ก้อนแรกที่จะต้องเอาให้รอด เพราะว่าอันนี้คือเงินก้อนแรกที่เราจะต้องแบบเหมือนบริหารให้ดีอะไรประมาณนั้น และตอนนี้เราก็จะต้องมาเริ่มสร้างบ้านกันแล้วนะทุกคน เป็นเงินงบประมาณ 10,000 กว่าๆตรงนี้นะคะ และบ้านของเราก็ไม่ได้มีแปลนบ้านอะไรขนาดนั้น คือเราก็มีแปลนบ้านในหัวนิดนึงว่าอยากจะเป็นบ้าน2ชั้นอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ก็ได้เป็นโครงนิดนึงและก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ชั้น2ไหมก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่บันไดไปเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งบันไดชั้น2เดี๋ยวหาก่อนว่าควรจะอยู่ตรงไหนดี อาจจะอยู่ตรงมุมๆตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอหักตรงนี้หน่อย มีพื้นที่ให้ซิมเขาได้แบบว่าทำอย่างอื่นได้บ้างอย่างมุมๆตรงนี้อย่างที่ว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ชั้นล่างอาจจะไม่ได้เท่าไหร่ดังนั้นตรงนี้เราก็เลยจะเหมือนกับว่าเป็นให้เป็นพื้นที่สำหรับห้องน้ำแล้วก็ห้องรับแขกห้องครัวก็รวมๆกันเลยละกันนะคะ ด้านหน้าเราเริ่มมีการต่อเติมเล็กน้อยเพิ่มเข้ามาประมาณนี้นะคะ เพื่อให้บ้านมันดูมีมิติขึ้น แล้วก็ตรงนี้เราก็มีการใส่ฐานเพิ่มเข้ามาให้บ้านมันดูสูงขึ้นนิดนึงด้วย ดังนั้นเราก็เลยกลัวว่าซิมจะเดินขึ้นไม่ได้ เราก็เลยเดี๋ยวจะต้องมีการแบบว่าใส่บันไดอะไรอย่างเงี้ยให้กับบ้านของเขาอะนะคะ แต่เราก็จะต้องเลือกบันไดที่มันเหมาะกับบ้านนิดนึงด้วยนะ เพราะบางทีเราเลือกแล้วมันก็ไม่ค่อยจะเข้าพวกเลยสักเท่าไหร่นึงอะนะคะ โอเค ตอนนี้ได้แล้วส่วนรั้วหรืออะไรด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวค่อยใส่พวกต้นไม้อะไรอย่างงี้ละกัน โอเค ตอนนี้บ้านของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเกือบๆนะคะ เกือบๆอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราจะขอทุบออกนิดหน่อย ขอทุบออกนิดนึงโอเค ให้มันดูกว้างขึ้นแล้วก็โล่งขึ้นนะคะ มีทั้งรั้วระเบียงตรงนี้ แล้วก็มี ที่มันเกินเข้ามาข้างหน้าตรงนี้เพื่อให้บ้านมันดูมีมิติขึ้นเล็กน้อยนะคะ และตรงนี้ค่ะ ด้วยความที่เราก็พอสร้างอะไรที่มันแบบ หักมุมๆตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน คือก็เลยเริ่มมีการติดใจดูที่ว่าทุกส่วนของบ้านนี้ก็จะต้องเป็นมุมแบบนี้เพื่อทำให้บ้านของเราดูโล่งโปร่งสบายขึ้นด้วยนะทุกคน ลองไปทำดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครก็ไม่รู้ว่าจะสร้างบ้านเป็นแนวไหนก็ลองลองดูเหมือนกันนะคะ เราก็จะเหลือไว้ตรงมุมบันไดให้มันมีรอยต่อแบบนี้ให้เชื่อมกับบันไดที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ และด้านบนนะคะเราก็จะใส่ระเบียงด้วย เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะ เราชอบระเบียงบ้านมากๆเลยทุกคน คือไม่ว่าจะสร้างบ้านอะไรก็ตามเนี่ย เราก็จะไม่พลาดที่จะใส่ระเบียงอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค บ้านของเราจะดูแปลกประหลาดไหมทุกคน ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่แบบ หลังคาหรืออะไรใดๆนะคะ มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์หรือสวยงามอะไรขนาดนั้น เรียบร้อยนะคะ บ้านของเราก็อาจจะดูแปลกๆไปเล็กๆเอาต่ำลงมาอีกหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้มันดูมีความธรรมชาติ คือจริงๆหลังคาเนี่ยนะคะ เราก็สร้างนานนะ อันเนี้ยจริงๆนะ จุดเนี้ย แล้วเราก็เพิ่งจะเกือบจะโอเคก็ได้อยู่ คือมันจะเป็นหลังคาที่ไม่ได้เหมือนบ้านทั่วๆไปนะคะทุกคนต้องทำใจนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นหลังคาบ้านทั่วๆไปมันก็ทั่วๆไปไง แล้วมันก็เลยไม่ค่อยที่จะเหมาะกับสไตล์วัยรุ่นเมกา หลังจากที่เราได้บ้านที่เกือบจะถูกใจแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือเงินอยู่ประมาณ 9,000 แล้วทุกคน โอ๊ยตายตาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกของเฟอร์นิเจอร์ที่เอาเฉพาะของที่จำเป็นแล้วกัน เพราะถึงยังไงก็ยังมีเงินเหลืออยู่นะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขอหาเตียงก่อนนะ ซึ่ง เอ้ย ชั้น2อ่ะ เรายังไม่ได้แบบแบ่งห้องเลย ว่าห้องไหนอยู่ยังไง เดี๋ยวแบ่งแป๊บส่วนห้องนี้ในมุมตรงนี้ข้างในบ้านไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเราก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอาต้นไม้หรืออะไรเงี้ยมาแบ่งๆข้างหน้าแล้วกัน เพราะว่าภายนอกด้านนอกมันก็จะทำให้ดูมีความกว้างขึ้นมาอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราออกแบบบ้านให้มันเป็นลักษณะโค้งๆมนๆประมาณนี้นะคะ ห้องนี้มันเล็กเกินไปใช่ปะ งั้นก็เดี๋ยวขอเหยียบมาแล้วกัน โอเค ให้มันแบบเป็นกึ่งๆแล้วกันเนาะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ก็คือตอนนี้เรายังเป็นโสดอยู่ใช่ไหม เราก็อาจจะอยู่ห้องนอนห้องนี้ หรือห้องนี้ดี ห้องนี้ดีกว่า เพราะว่ามันมีระเบียงด้วย ดังนั้นห้องนี้ก็อาจจะเป็นห้องของน้องแมว น้องหมาในอนาคตที่เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเอาน้องตัวไหนมาเลี้ยงบ้าง กี่ตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ห้องนอนของคาราเมลก่อน ตรงที่ว่าคือตอนนี้คลิปนี้เราก็จะซื้ออะไรที่มันจำเป็นเข้าบ้านก่อนก็แล้วกันก่อนที่เงินจะหมดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะเลือกเป็นเตียง เอาเป็นเตียงนี้แล้วกัน เป็นแมวน้อยนะคะ น่ารัก เดี๋ยวขอตั้งก่อนแล้วกันนะ คือด้วยความที่เราก็อยากได้เป็นเตียงคู่นะทุกคน แต่เราก็ยังไม่มีคู่ เราก็เลยไม่อยากจะต้องมากดดันตัวเองหรือยังไงนะคะ เราก็เลยเอาเป็นเตียงเดี่ยวไปก่อนแล้วกัน ให้นางได้นอนสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ ทีนี้ถัดมาของที่จำเป็นถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องน้ำ พวกห้องส้วมหรืออะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะขอใส่ห้องส้วมก่อน เดี๋ยวจะใส่เป็นโถส้วมประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ่างอาบน้ำ เฮ้ย จริงๆ อันนี้มาจากภาคเสริม Cat and Dog นะ แต่ว่ามันก็แพงนิดนึงอ่ะ ดังนั้นตอนนี้ยังไม่ได้รวยมากใช่ไหม ไม่ได้ว่าไม่รวยมาก ไม่รวยเลย ตอนนี้จนมากนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาถูกๆไปก่อน ก็สักประมาณนี้แล้วกันนะคะ ประมาณ 250 ก็ได้อยู่ สำหรับห้องน้ำยังไม่จบนะ เราก็ยังจะต้องเอาเป็นตู้อาบน้ำไปก่อน ซึ่งอ่างอาบน้ำเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเอาแบบถูก มันก็รู้สึกว่าอยากจะให้ซิมอาบเร็วๆ ถ้าอยากให้ซิมอาบเร็วๆ ต้องจับเป็น แนะนำว่าให้เป็นตู้อาบน้ำแบบนี้จะทำให้ซิมอาบเร็วมากนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าเป็นอ่างเนี่ยนางจะชอบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเสียเวลานะคะ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ในห้องครัวเรา เราก็จะเอาแบบถูกมากเช่นกันนะคะทุกคน เราก็เอาถูกไปก่อนแต่ขอย้ำนะ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อของถูกๆแบบนี้ที่ไม่มีคุณภาพเนี่ย มันจะพังเร็วมากโดยเฉพาะตู้เย็นเดี๋ยวก็ช็อตเดี๋ยวก็เสียต้องซ่อมตลอดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็เลยอยากจะอัพเป็น 675 แต่ก็ดูเงินในบัญชีแล้วรู้สึกว่าควรอัพดีไหมอะควรอัพดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดซ่อมบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเสียเงินเยอะเหมือนกันดังนั้น เราก็เลยคิดว่างั้นก็เปลี่ยนไปเลยดีกว่า รวมถึงเตาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาเตาที่มันอัปเกรดขึ้นมานิดนึงให้มันดีขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่พวกเคาน์เตอร์ให้ซิมได้ทำอาหารอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้มันจะถูกกว่าใช่ไหมทำไมเราไม่ออนนี้วะเนี่ย มันก็แค่แบบเป็นเคาน์เตอร์ทำอาหารเองอะดังนั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนใหม่ละกันนะทุกคน เราจะเอาที่แบบตอนนี้เริ่มมารู้สึกแล้วว่าควรประหยัดปะควรประหยัดนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมารู้สึกตอนที่เงินจะหมดประมาณนี้แหละ อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะ เราก็เลือกเอาที่ถูกที่สุดเท่าที่จะพอจะนึกได้ ซึ่งใต้บันไดเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะใส่อะไรได้อะนะคะ จริงๆมันก็อาจจะมีอะไรตกแต่งเข้าไปได้ แต่ว่าจะให้ซิมเข้าไปได้มันไม่ได้นะคะ เพราะว่าซิมไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น โอเค ตอนนี้เราก็ได้ของที่จำเป็นละ เหลืออันนี้เหลืออันนี้ ก็คือจะเป็นนี่เลยค่ะ ไมโครเวฟ ไมโครเวฟก็เอาเป็นระดับนี้แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พังง่าย เรียบร้อย ถามว่าขี้เกียจล้างจานไหม ขี้เกียจนะ เราก็อยากจะใส่ไอ้เครื่องนี้นะ แต่มันก็ตั้งประมาณ 645 มันจำเป็นไหมอ่ะ ก็เหมือนจะจำเป็นอยู่นะ โอเค เอา อุ๊ย พอใช้ปุ๊บแบบ อุ๊ย เงินเหลือแค่นี้ไม่เอาดีกว่าทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราจะขอซิงค์ล้างจานเบาๆแล้วกัน เอาเป็นซิงค์ล้างจานเล็กๆนะคะ ถูกๆ ก็ อันนี้แล้วกันให้มันดูมีคลาสขึ้นมานิดนึง มีคลาสตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย นะคะ รูยังดำอยู่เลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้ว ถังขยะเราก็จำเป็นต้องมีใช่ไหม ก็เอาเป็นเล็กๆถูกๆแล้วกัน อันนี้ 55 เดี๋ยวเอาตั้งไว้ตรงมุมตรงนี้แล้วกันนะคะ เรียบร้อยทีนี้ คราวนี้จะเหลือส่วนสุดท้ายที่เรายังไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลย ก็จะเป็นในส่วนตรงนี้แล้วกัน ที่เราจะต้องมาในมุมของห้องนั่งเล่นกันทุกคน ห้องนั่งเล่นของเรานะคะ สิ่งแรกเลยที่จะต้องมีคือทีวี แต่เดี๋ยวก่อนทีวีจอเดียวก็ปาไป500แล้วอะ แล้วตอนนี้คือเราควรที่จะต้องทิ้งอะไรไปอะ ตอนนี้รู้สึกว่าก็จะมันรู้สึกเตียงอะเตียง เดี๋ยวลองดูเตียงใหม่ดิ เดี๋ยวลองเอาเตียงที่มันถูกกว่านี้อะเป็น200 255อะไรเงี้ย อันนี้มัน500ไง ก็เลยรู้สึกว่าอะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้ทุกคน ขอโทษนะคะ คาราเมล คือเริ่มแรกเราก็อาจจะต้องมีการจำเป็นที่เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนที่นอนจากตอนแรกที่เป็นรูปน้องแมวน่ารัก ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นเหมือนเป็นเตียงแคมปิ้ง เราก็จะลองมาใส่เป็นพวกโซฟานั่งชิลๆก่อน โซฟาเนี่ยนะคะ จริงๆอันนี้ก็จะเป็นโซฟาที่ควรที่จะอยู่ด้านนอกใช่ไหม แต่ตอนนี้เราก็ไม่น่าจำเป็นจะต้องออกมานั่งอะไรข้างนอกแล้วไหม ก็เลยแบบน่าจะต้อง โฟกัสที่ในบ้านก่อนอันนี้เป็นโซฟาที่ถูกมากๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ทีวี ซึ่งทีวีเนี่ยแล้วเราจะหาก่อนรู้สึกว่ามุมเนี้ยน่าจะเหมาะแต่ว่าจะมีทีวีที่มันติดผนังที่มันสามารถที่จะมีเงินซื้อไหมไม่มีตอนนี้มีแค่เป็นอันนี้เองอ่ะ ก็อาจจะเอาตั้งมันตั้งพื้นได้อยู่นะ งั้นก็เดี๋ยวขอตั้งตรงนี้ไปก่อนละกันนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคาราเมลจะเหงาไง ก็เลยเดี๋ยวตั้งไว้มุมนี้ เพราะว่าถ้าตั้งไว้มุมนี้เนี่ย บางทีซิมก็จะมานั่งกินข้าวอะไรตรงเนี้ยก็ได้ ก็ดูทีวีได้นะคะ แล้วก็นั่งชิลๆตรงโซฟาตรงนี้ก็ดูทีวีได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้แม้แต่โต๊ะกินข้าวเดี๋ยวดูโต๊ะกินข้าวกันดิ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวซิมจะไม่มีที่นั่งกินข้าว จริงๆก็มีนะ ก็คือมานั่งกินข้าวบนโซฟาตรงนี้ก็ได้ แต่อาจจะไม่ถนัดอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวลองดูเป็นโต๊ะ โอ้โห แดงแบบนี้ก็ไม่น่าจะต้องมีวาสนาในการซื้อมาแล้วล่ะ ที่สำคัญนะคะก็คือหน้าต่างยังไม่มีสักบานเลยตอนนี้มีแต่ประตูให้เดินเข้าออกก็บุญแล้วใช่ไหมโอเค เรียบร้อยตอนนี้บ้านของเราก็ดูเหมือนจะ ไม่ได้มีอะไรเลย ก็คือเหมือนจะเป็นบ้านร้างนั่นแหละทุกคนที่มีเฟอร์นิเจอร์แค่ของที่จำเป็นแบบโล่งๆเหงาๆหงอยๆอะไรประมาณนี้ ดังนั้นคลิปนี้นะคะ เราก็ขอเบรกไว้ที่เท่านี้ก่อน แล้วคลิปถัดไปเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันต่อ สีหน้าคาราเมลก็ดูเหมือนจะไม่ไหวและเหนื่อยล้ากับการที่ต้องยืนคอยเราสร้างบ้านให้กับนางนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวจะให้นางไปกินข้าวก่อน อ้าวหิวข้าวแต่ดันไปนั่งดูทีวีซะงั้นเอางงสรุปว่าหิวข้าวจริงๆหรือเปล่า โอเคก็เดี๋ยวเราจะให้นางมาทำกับข้าวกินก่อน กินอะไรดีนะเป็น breakfast ดีไหมตอนนี้มันก็ประมาณตี 5ตอนเช้าก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะ แบบนางน่าจะอิ่มนะ ถ้าเกิดว่ากินเมนูเบาๆไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วทีนี้นะคะในเรื่องของการเรียนนางก็ยังเรียนอยู่ในเกรด C นะคะ เป็นนักเรียนอยู่นะ เป็นแบบอยู่ในวัยทีนอะไรประมาณนี้ก็คือยังเรียนอยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็หยุดพอดีด้วย ดังนั้นนะคะในความที่แบบเราต้องหาเงินหางานทำด้วย มันก็จะมีงานทำเป็นพาร์ทไทม์อยู่นะสำหรับเด็กนักเรียนที่ยังเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาดูกันแล้วกันนี่นะคะ Find a job เดี๋ยวให้นางทำกับข้าวกินเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วก็ค่อยมาดูงานทำอ้าวดูในขณะที่ทำกับข้าวได้ด้วยเหมือนกันระวังขนมปังไหม้ด้วยนะคะคุณขานี่คืองานพาร์ทไทม์ที่นางทำได้นะคะ แต่บอกก่อนนะว่างานพาร์ทไทม์พวกนี้เนี่ยก็คือเรายังตามนางไปทำงานไม่ได้นะคะ เราก็ได้แต่แบบส่งให้นางไปทำงานเท่านั้นเอง ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเลือกงานก่อนว่างานไหนที่ได้เงินดีบ้างนะคะ ซึ่งก็จะเป็นจำนวนชั่วโมงที่ไปทำแบบน้อยแค่แบบ2 3 4 ชั่วโมงเอง แล้วก็ทั้งสัปดาห์เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะได้ไปทำงานแค่2วันหรือกี่วันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไปทำงานแบบจำนวน5วันเลยเนี่ยเราก็จะได้ชั่วโมงน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเราไปแบบสัปดาห์ละแค่2วันเราก็จะได้ชั่วโมงเยอะ ดังนั้นเราก็รู้สึกว่านางไปเรียนนางหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะให้นางไปทำงานเป็นพาร์ทไทม์เนี่ยในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่นางหยุดแล้วกันรู้สึกว่างานเนี้ย งานแบบเป็นงานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะกับนางอยู่เหมือนกันแต่ว่าดูลักษณะนั้นนางจะเป็นคนบอบบางแต่จะมาทำงานอะไรแบบนี้หรอเราคิดว่านางน่าจะไม่โอเคนะคะเลยรู้สึกว่างานที่ควรที่จะทำเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กอะไรประมาณนี้นะคะก็จะทำเสาร์อาทิตย์เนาะตอนประมาณ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลยอะคือน้องๆเขาไม่นอนเหรอหรือว่าต้องกล่อมให้น้องเขานอนตอนเที่ยงคืนก่อนที่จะกลับบ้านเลิกงานอะไรงี้เหรอก็แหมเลิกดึกจังเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็โอเคเพราะว่านางเป็นคนทำเราไม่ได้ทำ <laughs> โอเคค่าจ้างก็ประมาณ33 บาทต่อชั่วโมงก็ถือว่าโอเคอะรับงานนี้ทำงานนี้สมัครเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็คือมันก็จะขึ้นในตรงนี้แล้วว่าเราก็จะมีงานเป็นพาร์ทไทม์ทำนะคะในวันเสาร์อาทิตย์ดังนั้นก็ถามว่าแล้วจะไปทำงานแบบเริ่มงานได้อีกในวันไหนอะนะคะซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกับว่างานจะเริ่มในอีก 12 ชั่วโมงดังนั้นในช่วงนี้ก็คือจะต้องเตรียมตัวไปทำงานแล้วนะจ๊ะสาวและตอนนี้นะคะอาหารที่คาราเมลของเราได้ทำเนี่ยก็ได้กินแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีความไหม้เล็กน้อยดำๆเล็กน้อยนะคะมีความขมๆเบาๆแต่ตอนนี้นะคะก็ด้วยความที่นางก็แบบว่าก็ยังวัยเรียนใช่ไหมแล้วก็เลยมีสมุดการบ้าน homework ที่นางจะต้องทำด้วยในตอนที่ขณะอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาทำ homework กันละกันนะคะทุกคนอ้าวฉันให้เธอทำ homework แต่เธอก็ดันมานอนเนี่ยนะอ่ะโอเคทำแล้วถ้าเกิดว่านางมีพ่อแม่เนี่ยนะคะก็จะสามารถที่จะให้พ่อแม่เนี่ยมาสอนการบ้านได้ตอนนี้ทำการบ้านไปได้ประมาณ 50% นางก็ได้มีการโอดครวญว่าง่วงนอนมากเลยตอนนี้เพลียพลังงานมากเพราะว่ายืนรอเราสร้างบ้านนานมากอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกอึดอัดกับการทำงานเหลือเกินนะคะแต่ว่าก็จำเป็นนะเพราะว่าอันนี้ 75% และอีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วอดทนหน่อยสิเรียบร้อยนะคะ complete แล้วสำหรับ homework ของเราโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้นางไปนอนก่อนเราไม่ต้องให้นางมานอนเลยคือนางเดินมานอนเองเลยอะนะโอเคนางก็กำลังเดินขึ้นมาชั้น2คือนางก็คงจะตกใจมากเพราะว่าเป็นการขึ้นชั้น2ของบ้านครั้งแรกก็คือมันจะมีความโล่งนะคะทุกคนโล่งทุกห้องจริงๆแล้วก็มีเตียงหลอนๆอยู่เตียงหนึ่งคาราเมลของเราได้หลับไปนะคะก็มีหนุ่มๆมาทำไมมาจีบเราหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านนางเป็นเพื่อนบ้านหรือเปล่ามาต้อนรับเพื่อนบ้านใหม่อย่างเราอะไรอย่างเงี้ยโอเคเรารู้สึกว่าตอนนี้เราก็อุ๊ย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 อันนี้เขาคือแบบ เขาเอาเค้กมาให้เพื่อต้อนรับการเป็นเพื่อนบ้านใหม่สำหรับเราสำหรับเขาอะนะเราก็ไม่จำเราจำเป็นเราไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นเราก็จำเป็นที่จะต้อง make friend กับเพื่อนบ้านของเราดังนั้นเราก็ต้องตื่นก่อนนะสาวนะเราก็ต้องลงมาต้อนรับ แขกบ้านแขกเรือนนี่เพิ่งจะเป็นการทักทายกับเพื่อนบ้านครั้งแรกนะคะ คือเราก็ยังไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยบ้านของเขาเนี่ย คือเราก็ยังไม่รู้ด้วยนะว่าละแวกบ้านของเราเนี่ยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้นะคะ อย่างที่เราเลือกไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่ามันก็จะเป็นลำธารทะเลอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะมาตกปลาอะไรอย่างนี้ได้ คือมันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก ประมาณว่าสร้างบ้านริมชายเลอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีคนอุ๊ยหมาของเขาแต่เราอยากได้อะทำไงดี ก็รู้สึกว่า เราเป็นทาสแมวนะ ทุกคนเราเป็นทาสแมวเราก็เลยแบบเอ้ยเราต้องหวั่นไหวกับแมวเท่านั้น นี่คือสีหน้าที่เราเดินลงมาต้อนรับเพื่อนบ้านของเรา คือสีหน้าคือแบบ มึงมาทำไมหรอมาเป็นเพื่อนบ้านกันหรอโอเค เป็นเพื่อนก็ได้ แล้วคือสีหน้าคือแบบยิ้มนิดนึงก็ได้นะ ให้เพื่อนบ้านรู้สึกไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเองเรายังอึดอัดเลย คือก็เข้าใจว่าง่วงนะ แต่ก็คือแบบ มันก็เป็นช่วงที่สำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาในบ้านแบบสร้างบ้านใหม่หรือมาอยู่บ้านใหม่เนี่ยนะคะ เราก็จะมีการแบบได้มีเพื่อนบ้าน มาสวัสดีแบบนี้ แต่ดูเหมือนกับว่า คาราเมลของเราจะไม่ปลื้มกับการที่ต้องเข้าสังคมเลยอะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำยังไงกับเค้กของเขาดีที่เขาเอาเค้กมาให้เราอะตอนนี้คนที่เป็นเหมือนกับเพื่อนบ้านจริงๆเพิ่งมาแล้วนะ <laughs> แล้วเราก็นี่ค่ะ อินไว้ในการเชิญเพื่อนบ้านเข้านะคะ และสองคนนี้ตอนแรกคือมาทำไมก่อน รีบมาทำไมก่อน เราก็งงมากนะตอนนี้นะคะ น้องหมาก็มาหอนแล้วว่าน่ารักที่สุดเลย นางชื่อน้องบลูนะคะ โอเค อุ๊ย เดี๋ยวก่อน เพื่อนบ้านของเราปลื้มที่มีเราเป็นเพื่อนปะวะ คือแบบจากตอนแรกที่ดานิก้านางก็ถือเค้กอยู่ใช่ปะ แล้วอยู่ๆก็โยนเข้าไปในบ้านเลยอะคือแบบ โยนฟรุตเค้กเข้าไปในบ้าน คือแบบ โอเคกับเราที่มีเราเป็นเพื่อนบ้านใช่ไหม โอเคใช่ไหม คือโยนเค้กแบบนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหม <laughs> ว่า เอ้ย เอาแล้วก่อน แล้วเราก็ไม่ได้เชิญเพื่อนบ้านเข้าบ้านเหรอเนี่ย เราต้องเชิญสิ แล้วนางไม่ได้เชิญเหรอ คือถ้าเราไม่ได้เชิญเนี่ยนะ เพื่อนบ้านก็จะไม่สามารถเข้าได้ อันนี้เพื่อนบ้านมาอีกคนนึงแล้วใช่ไหม หรือว่าแค่เดินผ่าน อ๋อแค่ อ๋อ โอเค มาอีกคนนึงแล้วรู้สึกว่าเราก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเนี่ย ตรงที่ว่าแบบเพื่อนบ้านชอบอะไรเงี้ย โอเค ตอนนี้เราก็ได้มีการเชิญเพื่อนบ้านเข้าแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน คือกูจะนอน คือกูง่วงมากแล้วตอนเนี้ย คือดูสีหน้ากูด้วย คือกูเหนื่อยมาก สีหน้าก็คือฝืนยิ้มมากนะทุกคน แล้วก็พวกเขาก็มากินเค้กที่โยนอยู่บนพื้นประมาณนี้ จริงๆเราก็สามารถที่จะหยิบเข้ามาบนนี้วางบนนี้ก็ได้ให้รู้สึกว่ามันเป็นอาหารนะ ไม่ใช่ขยะนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เห็นว่าเพื่อนบ้านบางคนเขาก็ยังไม่ได้มีการหยิบมากินใช่ไหม เราก็สามารถที่จะ เชิญชวนนะคะ พอจะวิวได้เราก็สามารถที่จะกินได้ แต่ตอนนี้นางโหยหาแต่เตียงค่ะทุกคน นางโหยหาแต่เตียงจริง ๆ นางก็มีแต่ว่าจะขึ้นไปบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะมีการ complain เค้ก fruit cake ที่เพื่อนทำมาให้ได้ด้วยนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากจะต้องมาเสียน้ำใจกับเพื่อนที่เขาอุตส่าห์ทำเค้กมาให้เราก็ต้องมานี่ค่ะ เราก็ต้องเลือกคำสั่ง thanks for coming นะคะ เพื่อที่จะแบบขอบคุณนะที่มาเป็นเพื่อนบ้านกับเรานะ แต่ทีหลังไม่ต้อง เพราะว่ากูจะนอน ในระหว่างนี้เนี่ยนะคะ เราก็มีการเปิดทีวีจอเล็กๆ ที่ตั้งอยู่บนพื้นอย่างน่าอนาจใจตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้เพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยได้ดูทีวี แต่เดี๋ยวก่อน เจ้าของบ้านอย่างคาราเมลก็คือหอนหาเตียงรอบที่2แล้ว แล้วก็เดินขึ้นบ้านไปด้วยสีหน้า แบบโอ๊ยกูไม่ไหวแล้วจริง ๆ อาหารก็บูด และตอนนี้นางก็ขึ้นมานอนจนได้นะคะ ขึ้นมานอนจนสำเร็จ และ EP ของเราก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ แล้วก็ตายจริง ๆ หรือเปล่า นางยังไม่ได้ตายนะทุกคน นางแค่นอนเฉยๆ นางนอนเพราะว่านางไม่ไหวแล้วเพื่อนบ้านก็คุยกันเองนะคะ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอจบซีรีส์ เอ้ยยังไม่ได้จบซีรีส์ <laughs> จบ EP นี้ไปก่อนนะทุกคน จบ EP นี้ไปก่อนนะคะสำหรับการสร้างบ้านหลังแรกให้กับคาราเมลไซรัปของเรานะคะ และ EP ถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็มาลุ้นกันนะคะ เพราะว่าบ้านของเราก็ยังสร้างไม่เสร็จและเงินของเราก็เหลือแค่นี้ เราจะไม่หยุดที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็สร้างอนาคตที่ดีเพียงเท่านี้แน่นอน ก็หวังว่าทุกคนจะได้มาดูกันต่อไปนะคะใน EP ถัดไปฝากติดตามกันด้วยนะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนกับการที่จะต้องมาต้อนรับแขกโดยการมาแอบนอนตรงนี้มุบมิบนิดนึงนะก็ไม่เป็นไร และแขกกลับบ้านไปตอนไหนเราก็ไม่น่าจะทราบด้วยเหมือนกันนะคะ อีกหน่อยเขาก็คงจะไม่ต้องเลิกเป็นเพื่อนกับเราแล้วล่ะทุกคน โอเค ตอนนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วทุกคนสำหรับบ้านร้างของเราในวันนี้นะคะ เราก็เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ